ภาพบรรยากาศในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดนะครับเริ่มต้นที่จังหวัดเพชรบุรี โดยวัดศรีชุมแสงบุญญาราม ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับก็ร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด น้อมบูชาธรรม 78 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสมุห์อำนาจ จันทโชโต เลขานุการเจ้าคณะอำเภอท่ายาง เจ้าวาดวัดศรีชุมแสงบุญญาราม ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ท่านประธานกฐินนะครับคือคุณป้อคุณสุชาดายี่ตันพร้อมครอบครัวเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในโอกาสนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับคือกัลยาณมิตรกิติพงศ์กัลยาณมิตรทานทิพย์ธันวา จิตชยานนท์กุลครับได้ร่วมกันนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน แล้วก็น้อมนำนะครับผ้าบริวารกฐินต่างๆถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์จากภาพกิจกรรมที่ได้ติดตามรับชมนะครับเราได้เห็นภาพบรรยากาศของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่ตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เป็นการสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธเห็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับที่ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์หลายพื้นที่ก็เล่าให้ฟังว่าได้มีโอกาสลงพื้นที่เห็นภาพวัฒนธรรมตามท้องถิ่นต่างๆที่มีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนามาร่วมด้วยช่วยกันเป็นสามัคคีบุญทีเดียวนะครับหลายท่านนะครับบางพื้นที่ก็มาออกร้านนะครับมาทำกับข้าวภัตตาหารต่างๆถวายแด่พระคุณเจ้านะครับแล้วก็ได้เป็นการถือว่าวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งแผ่นดินเลยทีเดียวอนุโมทนาบุญนะครับที่จังหวัดเพชรบุรี